สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอกุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะ ทำครั้งเดียวทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ เริ่มเตรียมเครื่องกันเลยนะครับ วันนี้เราใช้ขิงแก่หั่นแว่น ต้นหอม รากผักชีกระเทียมและพริกไทยเม็ดบุบครับ วุ้นเส้นแช่น้ำจนนุ่ม1ห่อใหญ่เลยครับ หมู3ชั้น 150 กรัม จากนั้นเราก็มาทำน้ำปรุงรสใช้นมข้นจืด1กระป๋อง ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 150 ml ตั้งกระทะเติมน้ำมันพืชเล็กน้อยครับ พอน้ำมันร้อนก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไป ผัดไปจนเริ่มส่งกลิ่นหอมก็ใส่หมู3ชั้นลงไปครับ หมู3ชั้นจะเป็นตัวช่วยไม่ให้วุ้นเส้นติดก้นกระทะครับ ผัดไปจนหมู3ชั้นเริ่มตึงๆ จากนั้นเราก็ใส่กุ้งสดลงไปได้เลย วันนี้เราใช้กุ้งไซส์ใหญ่ครับ ผัดไปสักครู่ก็ใส่นมสดที่เราปรุงรสไว้แล้ว คนให้เครื่องปรุงละลายเข้ากัน ช่วงนี้กุ้งก็เริ่มจะเปลี่ยนสี รอให้น้ำเดือดแล้วเราก็เติมวุ้นเส้นลงไปได้เลยครับ กดให้วุ้นเส้นจมลงไปในน้ำ ปิดฝาอบไว้ 5-10 นาที ใช้ช้อนส้อมช่วยสาวเส้นบ้างเป็นระยะเพื่อไม่ให้กอดกันเป็นก้อนครับ เติมซีอิ๊วดำหวานลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ได้สีที่สวยงาม เติมน้ำมันงาเพิ่มความหอมครับ อบต่อไปอีกสักครู่ก็เปิดฝาโรยต้นหอมและผักชี ปิดฝาอบต่ออีก1นาที กุ้งอบวุ้นเส้นแสนอร่อยของเราก็พร้อมรับประทาน ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ